น้องแฮมรู้ไหมน้องแฮมกลับบ้านเร็วทำไม
จะไปทำฟัน
ฟันหนูเป็นอะไรคะ
ฟันผุ
ไหนยิงฟันสิคะ พอไปถึงที่คลินิกทำฟันนะคะ น้องก็เล่นกันสนุกสนานเลย ที่คลินิกมีที่ไว้สำหรับให้เด็กๆได้เล่นด้วยนะคะ พอเข้าห้องตรวจก็ยังยิ้มหน้าละลื่นอยู่เลย ไม่ต้องพาก
อยากจะให้น้องดูคลิปวิดีโอตอนสมัยก่อนของเธอจังเลย
คุณหมอแซวพี่ฮัน คือตอนครั้งแรกที่พี่ฮันมาทำฟันนะคะ พี่ฮันร้องดังมาก แล้วก็ดิ้นไม่หยุดเลย ทางคลินิกอะค่ะ ก็จะต้องมาช่วยกันจับตั้งแต่ผู้ช่วยพยาบาลนะ2ท่าน แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่หน้าเคาน์เตอร์อีก1ท่าน เป็น3คนมาช่วยกันจับฮันเตอร์คนเดียวเนี่ย คือยากมากเลยล็อกหน้าคนนึงจับแขน2คน มีอุปกรณ์ล็อกด้วยยังเอาไม่อยู่ อันนี้คือน้องก็ต้องเอ็กซเรย์ฟัน เพราะว่าฟันน้องผุค่อนข้างเยอะมากเลยค่ะ ผุจนแทบจะไม่เหลือฟันเลย
จนกว่าเสียงตุ๊จะหายนะ ไม่ต้องหันหน้าหนีนะคะทำให้นิ่มๆก่อนนะ โอเคอ้าปากกว้างเดี๋ยวค่อยกัดนะ กัดลงมาเลยลูก กัด โอเค สวยมาก นี่เหมือนหุ่นยนต์เลยนะ ไม่ขยับจนกว่าเสียงตุ๊จะหายนะ สวยมากป้าหมอนับ1 2กด แค่นี้ค่ะลูกเก่งมากปล่อยเลยลูก โอเค เสร็จแล้ว
คืออะไรอ่ะดูน้องดีกว่า
นอนเฉยได้เห็นไหมล่ะ หลังจากเอ็กซเรย์ฟันแล้วนะคะ คุณหมอก็จะมาวิเคราะห์อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่ารักษารากน้องตั้งแต่ครั้งแรกเลย คุณหมอกลัวว่าน้องจะกลัวการทำฟันเหมือนพี่ฮันไปอีกอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยปรึกษาคุณแม่ คุณแม่ก็ทำเลยค่ะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะผุเยอะกว่าเดิม ถามน้องแล้วน้องก็โอเคทำเลย อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณหมอก็จะถอดอุปกรณ์ป้องกันเศษฟัน แล้วก็เศษน้ำที่ จะเข้าคอน้องออกนะคะ
นี่ค่ะ จ้า
อยากคุยอ่ะบ้วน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 
ไปบ้วนน้ำไปบ้วนน้ำเลยไป
เป็นไงบ้างคะ
คืนอ่ะ
เผลอกลืนไม่เป็นไร บุยได้ อ้าปาก โอ้โห สวยเชียว คลิปหน้าเรามาดูพี่ฮันกันนะคะ ว่าครั้งนี้จะแผงฤทธิ์อะไรบ้าง อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ ยิ้มหวานเลยไม่ร้องเลยเก่งมากค่ะลูกสาว